ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ วันนี้ก็เข้ามาทำธุระที่วานอนนะคะ แต่เช้าพี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์มาโอ้ยหนาวจนว่า นะถ้าจะให้ลุงเสือพามามันก็ไกลนะคะ น้ำมันรถ น้ำมันรถใหญ่มันเยอะกว่าน้ำมันมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็เลยมามอเตอร์ไซค์นะคะ ไปรษณีย์ยังไม่เปิดนะก็เลยมาเลาะตลาดก่อนนะคะ มาหาแนวกินก่อน โอ้พริก พริกกิโลละร้อยแปดสิบนะ เอฟ ซี ครึ่งกิโลแปดสิบบาทนะคะ ผักสดผักสด ผักบ้านนะคะ สดมาก เอาขนมจีนนะคะ มะเขือสดมาก
But have already.
เดี๋ยวเข้ามาเอาขนมจีน เอากะทิให้ชุดหนึ่ง
ทหารเป็นไงทหาร ทหารเป็นจังได
<laughs> โทรมาเมื่อคืนนี่
ว่า
อัน ยังล่ะเพิ่นว่า สวนสนามมันน่ะโอ้ยเมื่อยเกือบตายเพิ่นว่า ข้อยละบ่อยากอยู่แล้วล่ะเพิ่นว่า
อ่า
<laughs> เมื่อยแฮง ยืนตากแดดอยู่เบิดมื้อเบิ่ง
อดทน ต้องอดทนโอ้ยลูกชายข่อย
อืม
ข่อยเห็นว่าแล้วสิบ่อดทน
ฮะแหละ
แล้วเห็นเป็นคนขี้แบะ
เหงื่อจนว่าเปียกเบิดเสื้อก็ได้ว่าซั่น
พูดนี่ขายจังไหน อันนี้นั่นอัน แม่สั่งมาขายเป็นชุดอยู่นั่งไปซื้อกับ ซื้อใน จ้า
<laughs> เมื่อยก็อดเอาหั่นดอก
ลูกชายข่อยน่ะแฮงขี้แบะ
ฝึกจบแล้ว เออของข้อยคือกันนั่นแหละ
ยัง
อยู่เรือนมันบ่ได้เฮ็ดหยังเดะซะ
โอ้ยนอนตื่นก็สามโมงสี่โมงเที่ยงก็เที่ยง
อืม อืมแม่นคือกันนั่นแหละ
บัดนี้คนแฮ่งว่าโอ้ยไปเป็นทหารถูกพอดีแท้นี่
<laughs>
เพราะว่ามัน มันบ่เฮ็ดหยังเนาะ
แม่น
เป็นจังบุญให้
บ่ไปเที่ยวบ่ไปหยังของข้อยนั่น
ไป
บ่ อยู่แต่เรือน
ไป
เห็นบ่ตัดผมกับแม่ก็ได้พามาตัดหยังวะ
ไปนะของข่อยน่ะไป
เออ
เที่ยวก็ไปเล่นก็ไปไปเบิด
อืม บัดเทื่อไปถูกทหารไม่จักความตัว
รู้จักอยู่เด้รู้จักหลายหน้า
ตื่นสายได้บ่
หน้ามือเป็นหลังมืออยู่เด้
เออแม่น
บัดนี้ข้อยเลยว่าลูกหลาคันเพิ่นถามว่าผู้ใดเขียน สอบนายสิบให้ยกมือขึ้นให้แหน่เด้อข้อยว่า
เออ
ยกมือขึ้นเฮ็ดไปสอบให้ไปสอบเทื่อเดียวก็ได้ซ้ำ
โอ้
ทีนี้จบแล้วไปบรรจุอยู่พุ่นภาคใต้พุ่น
ว่า
อยู่อันสงขลาหาดใหญ่อยู่ค่ายลพบุรีราเมศ
ชายแดนพุ่นล่ะติ
เอออันน้ำท่วมน้ำท่วมบ่ได้ไปช่วยน้ำท่วม
เออ ปาดก็ได้ไปไกลแท้เนาะ
ไกลแต่มันบ่มีสิทธิ์เลือก
โอ
เพราะว่าคะแนนสูงบ่หลาย
้ อืมอืม
คะแนนบ่หลายคนที่มีคะแนนหลายเนี่ยเขาจะได้ยืดลงเขาเลือกหมู่ลง
เออ
ของข่อยนั้นมันคะแนนบ่หลายเพราะว่าหล่อนบ่ตั้งใจ
เลือกลงบ่ได้
อืมเพราะว่าหล่อนบ่ตั้งใจ
เออถ้าท่านเฮาสอบออนไลน์น่ะเลือกหม่องลงได้
ได้
เดี๋ยวนี้นะ
ได้
ถ้าเบิ่งของก่อนเพิ่นว่าโอ้เบิ่งก่อนเพิ่นว่าเบิ่งสภาพร่างกายก่อน
ต้องได้เด้อต้องให้ต้องบอกลูกไปไปให้แม่เด้อ
เออ สภาพร่างกายได้ก็บ่แน่ดอกสิสอบ
เพื่ออนาคต เพื่ออนาคตเจ้าของ
แม่น ขนมจีนนะคะ เอาอะไรไปฝากลุงเสือเนาะ มาข้าวโพดบ่ มาดูข้าวโพดก่อน
สูตรเหนียวเหนียวค่ะ ต้นไม้ใหม่ค่ะ
ยี่สิบ อ๋อคนหลอนคนแลนนี่แหละสามสิบบาทตัวนี้
สามสิบเป็นไก่ ผมเลือกยี่สิบค่ะ
เอาตัวนี้
สามสิบไว้ใส่
ปิ้งปลาปิ้งปลา หอยแครงร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบบาทของทะเลนะคะ ตอนนี้ก็ระหว่างรอนะคะ เพราะว่า เอ่อ ไปรษณีย์ยังไม่เปิดนะคะ กับข้าวก็จักสิซื้อหยังล่ะช่วงเช้ายังไม่ค่อยมีนะคะ กับข้าวบ้านๆนะส่วนมากก็จะมีช่วงค่ำนะคะ ช่วงบ่ายๆนะคะ อันนี้ยังเช้าอยู่ ก็มีอยู่พวกผักพวกอะไรนะคะ ได้แต่อันนี้แหละ เติมเน็ตโทรศัพท์นะคะ ก็เดี๋ยวจะไป รอไปรษณีย์เปิดนะคะ สองโมงครึ่งนะไปรษณีย์เปิดนะคะ ก็ต้องรอก่อนเนาะซื้อขนมฝากลุงเสือก่อน เอาอันนี้ยี่สิบบาทค่ะ ซื้อขนมฝากลุงเสือนะคะ <coughs> พอแล้วนะคะ
มาสามตัวไปขึ้นรถขึ้นรถเฮาหนะขึ้นรถกระบะเฮาหนะ
ก็จะเดินทางไปไปรษณีย์นะคะ โอ้ยบักม่วงหน่อย น้ำดอกไม้ คิดถึงพลทหารบิ๊กเด้อ เห็นมะม่วงนะ วันนี้มีตลาดนัดนะคะ วันนี้มีตลาดนัด โอ้ของไปขายตลาดนัดนะคะ ที่ตลาดสดก็เลยไม่ค่อยมีนะคะ เดี๋ยวภาษาก็จะได้ ไปนู่นแหละไปรษณีย์นะคะ ไปรอนะคะ มีจดหมายจากต่างประเทศนะคะ ก็เลยมัน มันก็หลายวันแล้วนะคะนะ จากพี่รัตดานะคะ ส่งมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนะคะ ก็ยังไม่เห็น อ่าไปรษณีย์ไปส่งนะ ก็เลยเข้ามาถามดูสอบถามดูนะคะ เพราะว่ามัน เข้าอาทิตย์ที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ไปรษณีย์นะคะ ภาษาก็เข้ามาเช็คแล้วนะคะ ก็พอดีเข้ามาก็เห็นคนที่ไปส่งที่บ้านประจำนะคะ ก็เลย เอาเบอร์โทรไว้ให้แกนะคะ เห็นแกบอกว่า เพิ่งของเพิ่งมาวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเช็คดูให้เนาะ ถ้ามีมานะคะ ก็จะไปส่งให้วันนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ เอฟ ซี เนาะ ภาษาว่าจะรอเช็ค แกว่าถ้าเช็คใช้เวลานานนะคะ ใช้เวลานานเป็นชั่วโมงนะคะ นะเช็คแล้วก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นก็แกเอาเบอร์โทรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับ เอ่อก็ให้แกดูนะคะ ซองเก่าเนาะที่พี่รัตดาส่งมานะคะ ก็บอกว่าจดหมายจากเยอรมันนะคะ เดี๋ยวจะเช็คให้นะคะ วันนี้นะคะ เช็คให้วันนี้แล้วก็ถ้ามีก็จะเข้าไปส่งที่บ้านเนาะ ภาษาก็เลยบอกว่าช่วงนี้ภาษาไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ กลัวไปส่งแล้วจะ ไม่เจอกันนะคะ ก็เลยแกก็เลยบอกเอาเบอร์โทรไว้นะคะ เอาเบอร์โทรภาษาไว้เรียบร้อยนะคะ ก็ ถ้ายังไงเดี๋ยวแกก็จะโทรหานะคะนะก็หายห่วงนะคะ อ่าคือยังมาไม่ถึงนะคะนะพี่รัตดาแกก็เป็นห่วงนะคะ กลัว อ่า กลัวจะหายกลัวจะไม่ถึงอะไรประมาณนี้แหละนะคะ เนาะเพราะว่าจดหมายจากต่างประเทศมันก็ ใช้เวลานิดนึงนะคะ เอฟ ซี เนาะนี่ก็ หลายวันเนาะอาทิตย์ที่สองแล้วนะคะพี่รัตดาส่งมาอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่ก็ นะยังภาษาก็ยังไม่เห็นไปรษณีย์ไปส่งก็เลย กลัวว่าไปส่งแล้วภาษาไม่อยู่บ้านเขาจะเอา กลับคืนนะคะ ก็เลยเข้ามาเช็คดูนะคะ แล้วก็ได้รู้แล้วนะคะนะก็ยังไงก็รอดูวันนี้นะคะ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะคะ ก็จะเดินทางกลับแล้วก็จะไป จำปาดงต่อเลยนะคะ เพราะว่าลุงเสือรออยู่นะคะ ภาษาขี่มอไซค์มานะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ นะ ก็เดี๋ยวเดินทางกลับวังเยี่ยมกันเลยนะคะ ว่าจะมากับปุ๊นะคะ ก็พอดีปุ๊ก็ แวะไปรับไม่ได้นะ กลัวนักเรียนสายนะคะ ก็เลยภาษาก็เลยมามอไซค์นะคะ ลุงเสือก็รออยู่ที่บ้านเนาะเดินทางไปจำปาดงต่อเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้จบไม่กดข้ามด่านโฆษณานะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องพระนุนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ